ชาดกห้าร้อยชาติ วานรินทชาดก ชาดกว่าด้วยธรรมะของผู้ล่วงพ้นศัตรู สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ พุทธกาลสมัยในขณะที่พระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขจรขจายไปทั่วแว่นแคว้นดินแดนชมพูทวีป ยังความร่มเย็นเป็นสุขด้วยรสแห่งธรรมที่องค์พระศาสดาตรัสรู้นั้น แผ่นดินมคธกลับผลัดเปลี่ยนอำนาจจากพระเจ้าพิมพิสารอันเป็นองค์ศาสนูปถัมภกมาเป็นโอรสนามพระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรูองค์นี้กระทำปิตุฆาตสังหารพระเจ้าพิมพิสาร พระราชบิดา เพราะเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตเถระ ผู้มีทิฏฐิมานะ ในที่สุดแผ่นดินมคธอันกว้างใหญ่ไพศาลอันนี้ ก็ตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าข้าเชื่อฟังพระอาจารย์เทวทัตเป็นแน่แท้ หาไม่แล้วคงต้องรอไปอีกนาน พระเจ้าเทวทัตนั้นคิดร้ายกระทำพุทธประหารองค์พระศาสดา จึงว่าจ้างนายขมังธนูลอบปลงพระชนม์ แต่การนั้นกลับล้มเหลวลง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แค่นี้ก็ทำไม่สำเร็จ เห็นทีเราต้องลงมือด้วยตัวเองซะแล้ว วันหนึ่งพระศาสดาเสด็จประทับณเชิงเขาคิชฌกูฏ พระเทวทัตเห็นสบโอกาสจึงลอบขึ้นไปบนเขาแล้วกลิ้งหินก้อนใหญ่ลงมาหมายจะทับพระพุทธองค์ แต่ในระหว่างที่หินกลิ้งลงมานั้น เกิดกระทบกันแตกเป็นหินเล็กหินน้อย สะเก็ดหินก้อนหนึ่งกระเด็นปลิวมากระทบพระบาทของพระองค์จนพระโลหิตห่อ อุ้ย พลาดไปอีกจนได้ คราวหน้าต้องทำให้สำเร็จจนได้คอยดู ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราบ้าง และแล้วโอกาสที่พระเทวทัตรอคอยก็มาถึง พระเทวทัตวางแผนการร้ายยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรู ปล่อยโขลงช้างตกมัน ไล่เหยียบพระพุทธองค์ขณะที่เสด็จออกบิณฑบาต ฮึ คราวนี้แหละสำเร็จแน่ๆ เจอช้างตกมันเข้าไป ดูสิ จะรอดมาได้ ก็ให้มันรู้ไปกัน ฝูงช้างตกมันอันเกรี้ยวกราดดุร้าย เมื่อมาถึงหน้าพระพักตร์พระพุทธองค์ก็ไม่กล้าทำอันตรายใดๆ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ เฮ้ย ไม่เข้าใจเลย เมื่อแผนการลอบปลงพระชนม์ไม่เป็นผล แทนที่พระเทวทัตจะสำนึกลดมานะทิฐิลง กลับแบ่งแยกหมู่สงฆ์ออกไปตั้งนิกายใหม่ สร้างพุทธวินัยใหม่ และคอยหาโอกาสปลงพระชนม์พระพุทธองค์ตลอดเวลา เพราะมีบุรพกรรมต่อกันมาหลายภพหลายชาตินั่นเอง เฮ้อ ต่อไปนี้ ต่อไปนี้แหละพระโคดมเอ๋ย นิกายที่ข้าสถาปนาขึ้นมาใหม่ จะต้องยิ่งใหญ่กว่า ทีนี้ไม่ว่าใครในแผ่นดินก็จะต้องคอยยกย่องนับถือเราเพียงองค์เดียวเท่านั้น พระเทวทัตนั้นแยกออกไปตั้งนิกายใหม่ และตั้งตนเป็นพระศาสดา เกิดเหตุแตกแยกในหมู่สงฆ์และชาวเมืองไปทั่วด้วยไม่รู้แยกแยะผิดชอบชั่วดี สร้างความวุ่นวายไปทั่วนครสาวัตถี เฮ้ย พวกเราหันไปอยู่กับนิกายพระเทวทัตดีกว่า สบายกว่ากันเยอะเลย ใช่ใช่ใช่ เราขอตามไปอยู่กับพระเทวทัตด้วยคนนะท่าน เบื่อแล้วที่นี่ ที่นี่น่ะ ไม่อยากจะอยู่แล้ว เออ ผู้คนต่างแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่าย กระผมละกลุ้มใจ มองไปทางไหน เห็นแต่ผู้คนทะเลาะกันไม่สามัคคีกันดังแต่ก่อนเลย เหตุนี้เป็นเพราะพระเทวทัตตั้งตนเป็นศาสดาองค์ใหม่ ตั้งแต่เกิดนิกายขึ้นมาใหม่ คนก็สับสนพากันไปเคารพนับถือพระเทวทัตมากขึ้น ไม่เว้นแต่พระเจ้าอชาตศัตรู ก็ยังทรงโปรดปรานให้ความเคารพ มิหนำซ้ำพระเทวทัตยังทรงลดมานะทิฐิ คิดแต่จะปองร้ายพระศาสดา แล้วอย่างนี้พวกเราจะทำอย่างไรกันดีละท่าน ขืนปล่อยไว้อย่างนี้แล้ว พระพุทธศาสนาที่แท้ มิมีแต่จะต้องสูญไปหรือท่าน พระเชตวันอารามหลวงในยามนั้นคุกรุ่นด้วยความทุกข์ร้อนและกลิ่นอายแห่งโทสะ อันเป็นศัตรูร้ายของการปฏิบัติธรรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเข้าพระทัยในความจงรักภักดีของสงฆ์สาวกทั้งหลาย พระองค์จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ตรัสให้บรรดาเหล่าสาวกคลายความวิตกกังวลลง พระองค์ตรัสปลอบโยนบรรดาสาวกทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าเรา แม้ในกาลก่อนก็เคยตะเกียกตะกายมาแล้วเหมือนกัน แต่ก็มิอาจกระทำเหตุเพียงความสะดุ้งกลัวแก่เราได้เลย พระพุทธองค์ทรงรำลึกถึงอดีตชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ เล่าชาดกเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพญาวานร อยู่ในป่าใหญ่ ดังนี้ ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาวานร มีรูปร่างใหญ่โตเปี่ยมด้วยพละกำลัง และมากด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาด ออกหากินอยู่เพียงลำพัง ริมฝั่งใกล้แม่น้ำ กลางแม่น้ำนั้นมีเกาะซึ่งเต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด ฝั่งนู้นเต็มไปด้วยผลไม้มากมาย เอ๊ แต่เราจะข้ามไปยัง ข้ามไปยังฝั่งนู้นได้ยังไง พญาวานรสอดส่ายสายตาคิดหาหนทางข้ามไปยังเกาะกลางแม่น้ำ ทันใดนั้นเองก็เหลือบไปเห็นโขดหินโผล่พ้นน้ำ โอ้ โขดหิน มันมีแผ่นดินที่โผล่อยู่กลางน้ำ เราสามารถกระโดดไปพักได้นี่นา แล้วค่อยกระโดดข้ามไปเกาะกลางแม่น้ำได้ โอ้โฮ ฉลาดจริงๆเลยเรา ข้าขอเหยียบแผ่นหลังเจ้าไปก่อนนะเจ้าแผ่นดิน คราวนี้แหละ เจ้าผลไม้เอ๋ย เดี๋ยวข้าจะกินให้พุงกางไปเลย แต่นั้นเป็นต้นมาพญาวานรก็อาศัยแผ่นหินกลางแม่น้ำเป็นที่พักเท้า และกระโดดไปยังเกาะกลางแม่น้ำเพื่อเก็บผลไม้กินเป็นอาหารอย่างปลอดภัยทุกวัน ขอข้าข้ามไปหน่อยนะเจ้าแผ่นดิน เอ้า กระโดด ฮึ มันช่างง่ายดายอะไรเช่นนี้ อืม อร่อย อร่อยทั้งนั้น ทั้งกล้วยฝรั่งเงาะลางสาด นี่ก็ลูกตะขบ โอ้ มันช่างมากมายอะไรเช่นนี้ แม่น้ำอันกว้างใหญ่ ไม่ใกล้ไม่ไกล จากเกาะกลางแม่น้ำยังมีจระเข้ใหญ่สองผัวเมียคอยจับเหล่าสัตว์เคราะห์ร้ายกินเป็นอาหารอยู่เสมอ ในระหว่างนั้นนางจระเข้กำลังตั้งท้องและเกิดอาการแพ้ท้องอยากกินอาหารไปสารพัด วันหนึ่งในขณะที่นางกำลังจับปลากินอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นพญาวานรกำลังกระโจนไปยังเกาะกลางแม่น้ำเข้าพอดี ฮะ นั่นมันพญาวานรนี่นา เปรี้ยวปาก ด้วยบุพกรรมในชาติปางก่อน ได้ชักนำให้นางจระเข้เกิดอยากกินหัวใจของพญาวานรขึ้นมาทันที พี่จ๋า น้องแพ้ท้องมาก อยากกินหัวใจของพญาวานรตัวนั้นเหลือเกิน พี่ไปจับมาให้น้องกินหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยน้องจ๋า พญาวานรตัวนี้ ปราดเปรียวว่องไวเหลือเกิน คงจะจับยากน่าดูเลยนะน้อง พี่ว่าน้องหันไปกินอย่างอื่นแทนดีไหมจ๊ะ ไม่เอาน้องอยากจะกินหัวใจพญาวานรตัวนั้นน่ะ พี่จับมาให้กินหน่อยนะ จะได้เอามาบำรุงลูกๆในท้องไง จ้าจ้ะ ถ้าน้องอยากกินหัวใจของมันแล้วล่ะก็ เดี๋ยวพี่จะไปเอามาให้น้องเองเลย เพื่อลูก เพื่อเมีย พี่ทำได้ทุกอย่าง อย่าร้องนะจ๊ะ เดี๋ยวกระทบกระเทือนถึงลูกในท้องของเรา อุ้ยอย่าร้องนะจ๊ะน้องหญิง จระเข้ตัวผู้สงสารเมีย รับปากจับพญาวานรมาให้ได้ เฮ้ย จะทำยังไงดีนะ ถึงจะจับตัวพญาวานรตัวนั้นมาให้น้องหญิงของเรากินได้ เออ โอ้ คิดออกแล้ว เจ้าจ๋อเอ๋ย เสร็จเราแน่ๆ วิธีฉลาดของจระเข้ก็คือ แอบไปนอน แล้วเอาหัวเกยกับแผ่นหินกลางแม่น้ำ แล้วนิ่ง ให้พญาวานรหลงกลกระโดดข้ามมาหา แต่มันก็หารู้ไม่ว่าก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาเจ้าสังเกตของพญาวานรหนุ่มไปได้ เอ๊ะ ทำไมวันนี้แผ่นหินกลางน้ำดูแปลกๆไป จะเป็นเจ้าจระเข้ปลอมตัวมาเป็นหินหรือเปล่านะ เมื่อคิดได้ดังนั้นพญาวานรก็แสร้งวางอุบายทักทายแผ่นหินนั้นเหมือนอย่างเคย แผ่นหินเอ๋ย เจ้าแผ่นหินเอ๋ย บอกข้าหน่อยสิ วันนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง จระเข้หนุ่มได้ยินดังนั้นก็เกิดความสงสัยแต่ก็ยังนิ่งเฉยอดทน จนในที่สุดก็หลงกลพญาวานรเข้าจนได้ เจ้าแผ่นหินเอ๋ย ทำไมเจ้าไม่ขานรับข้าเหมือนทุกครั้งล่ะ ข้าจะได้กระโดดไปหาเจ้าสักที จ้า พ่อพญาวานร มีอะไรเหรอจ๊ะ วันนี้พ่อมาซะเย็นเลยนะ จะกลับฝั่งหรือยังล่ะ พ่อกระโดดมาบนแผ่นหลังของข้าได้เลยนะ แผ่นหินอย่างข้าพร้อมรองรับเจ้ามานานแล้ว เอ๊ะ ที่แท้เจ้าจระเข้หน้าโง่นี่เอง นึกแล้วไม่มีผิด ไงล่ะ ในที่สุดก็เสียทีข้าจนได้ หุ้ย เสียทีมันจนได้ เออ ข้าไม่แสร้งเป็นแผ่นดินแล้วก็ได้ แต่ยังไงซะ เจ้าก็ไม่มีทางที่จะกลับไปฝั่งโน้นได้อย่างแน่นอน วันนี้ข้าจะต้องเอาหัวใจเจ้าไปให้เมียข้ากินให้ได้ เจ้าจระเข้หนุ่มไม่ลดละความพยายาม ยังคงลอยตัวเฝ้าดูพญาวานรอย่างไม่คลาดสายตา พญาวานรคิดว่าคงไม่สามารถข้ามกลับไปได้อย่างแน่นอน จึงใช้สติปัญญาคิดวางกลอุบายเพื่อเอาตัวรอดอีกครั้งหนึ่ง ปล่อยไว้อย่างนี้เห็นทีเราคงข้ามกลับไปไม่ได้แน่ๆ ทำยังไงดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ท่านจระเข้ ไหนๆข้าคงไม่รอดคมเขี้ยวของเจ้าไปได้แล้วยังไงซะ ให้ท่านน่ะช่วยสงเคราะห์อะไรข้าสักอย่างได้ไหม นึกว่าช่วยข้าก่อนตายนะท่าน ก็ได้ ว่าแต่เจ้าขออะไรก็รีบว่ามา เมียข้าหิวแล้ว ท่านจระเข้ตอนที่ท่านจะกัดข้าน่ะ อย่าให้ข้าต้องทรมานเลยนะ ข้ากลัวเจ็บน่ะ ท่านช่วยอ้าปากกว้างๆ รอไว้เถอะ เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปเอง ท่านจะได้สบาย ไม่ต้องออกแรงกัดให้เมื่อยกรามนะท่านนะ แค่นี้เองหรอกหรือ ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวข้าจัดให้ ว่าแต่เจ้าจะกระโดดลงมาจริงๆนะ อย่ามาเบี้ยวข้าละกัน ข้าเนี่ยเป็นถึงพญาวานร ต้องรักษาสัจจะอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องห่วง งั้นพอข้าอ้าปากเจ้ากระโดดลงมาได้เลย พญาวานรนั้นรู้ว่าขณะที่จระเข้อ้าปาก ตาของมันจะปิดลงโดยธรรมชาติ ตนจึงรวบรวมกำลังตั้งท่ารอ พอได้จังหวะที่จระเข้อ้าปาก ก็กระโจนเหยียบหัวจระเข้ตอนที่มันยังหลับตาอยู่แล้ว ใช้ความว่องไวกระโจนไปยังฝั่งตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว อ้าวเฮ้ย งับลมเฉยเลยเรา โอ้ยพลาดจนได้ ไม่น่าหลงกลมันเลย โอ้ยเสียทีอีกแล้ว จระเข้หนุ่มเห็นเหตุอันวานรได้กระทำอันเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะพญาวานรเปี่ยมไปด้วยธรรมสี่ประการ อันได้แก่สัจจะ คือการพูดแล้วกระทำจริง จาคะ คือมีความกล้าเสี่ยง ทิฏฐิ คือความเพียร และประการสุดท้ายคือตั้งมั่นในธรรม สามารถวิเคราะห์รู้ถึงผลการกระทำได้ไม่ผิดพลาด ธรรมะทั้งสี่ประการนี้ พึงมีแก่บุคคลใด บุคคลนั้นย่อมครอบงำศัตรูก้าวล่วงพ้นภัยไปได้จระเข้สรรเสริญพระโพธิสัตว์ดังนี้แล้ว ก็ไปที่อยู่ของตน จระเข้นั้นมิได้เคืองโกรธ กลับจากไปด้วยความยกย่อง ฮ่า ข้าไม่ได้โกหกเจ้านะ ข้ากระโดดลงมาแล้ว แต่เจ้างับไม่ทันเอง ช่วยไม่ได้ เจ้านี้ช่างฉลาดเป็นกรดจริงๆ ถึงเจ้าจะเป็นแค่วานรตัวกระจ้อยร่อย แต่ก็มีความกล้าหาญเพียรพยายาม รักษาสัจจะที่ให้ไว้กับเราอย่างไม่กลัวตาย เอาเถิดเราจะไม่กินเจ้าแล้วก็ได้ จระเข้กล่าวสรรเสริญพญาวานร พระโพธิสัตว์แล้วก็กลับไปหานางจระเข้เมียรักยังที่อยู่ของตน ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันอีก ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตอยู่ตามวิสัยจนสิ้นอายุขัย อือหือ ผลไม้สุกๆเต็มไปหมดเลย อร่อยจริงๆ มีความสุข เมียจ๋าไม่ได้กินหัวใจของพญาวานรก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่หาอย่างอื่นให้กินแทนนะจ๊ะ อย่าโกรธเลยนะ จ้ะ ตอนนี้น้องไม่อยากกินอะไรพิสดารแล้วล่ะ เราไปหาของกินกันตามประสาเราเถอะจ้ะพี่ จ้า เมียรักของพี่ ในพุทธกาลต่อมา พญาจระเข้กำเนิดเป็นพระเทวทัต นางจระเข้กำเนิดเป็นนางจิญจมาณวิกา พญาวานรเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ